สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย ผู้ว่าแบงก์ชาติจีน พบปะนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ลั่นช่วยเหลือด้านเงินทุน ธนาคารกลางจีนหรือว่า PBOC นะครับวางแผนที่จะเพิ่มการสนับสนุนด้านเงินทุนสำหรับภาคเอกชน หลังจากประชุมกับผู้บริหารจากกลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ โดยระบุชื่อบริษัทหลายแห่งในแถลงการณ์ซึ่งเน้นย้ำถึงความเร่งด่วน ที่หน่วยงานกำกับดูแลกฎระเบียบจีนต้องเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตลาด นายพานกงเซิ่งนะครับผู้ว่าการ PBOC ได้มีการพบปะกับผู้บริหารจากบริษัทเอกชน 8 แห่ง ซึ่งรวมไปถึงผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์บริษัทต่างๆนะครับ เช่น บริษัทหลงหูกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัด บริษัท CIFI Holding Group บริษัท Midea Real Estate Holding ตลอดจนธนาคารอย่างธนาคาร Industrial and Commercial Bank of China Limited นะครับหรือว่า ICBC เพื่อรับฟังปัญหาและความจำเป็นด้านการระดมเงินทุน การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งล่าสุด ที่หน่วยงานกำกับดูแลกฎระเบียบจีน พยายามจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมภาคเอกชนท่ามกลางความท้าทายทางเศรษฐกิจและความตึงเครียดในตลาดตราสารหนี้ที่เพิ่มสูงขึ้น โดยการฟื้นฟูตลาดอสังหาริมทรัพย์นั้นจะเป็นกุญแจสำคัญในการกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คณะกรรมการบริหารสูงสุดของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นได้ส่งสัญญาณว่าจะผ่อนปลนต่อภาคอสังหาริมทรัพย์หลังจากควบคุมอย่างเข้มงวด นายจางจือเหวยนะครับหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของบริษัท Pinpoint Estate Management กล่าวว่า แม้ว่าข้อความจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงจะออกมาสนับสนุนตลาดที่อยู่อาศัย แต่ก็ไม่ชัดเจนนะครับว่าจะมีมาตรการใหม่ออกมาหรือไม่นายจางกล่าวเสริมว่า ภาคส่วนที่เผชิญกับแรงกดดันและต้องการความช่วยเหลือทางการเงินมากขึ้น ก็ยังคงเป็นภาคอสังหาริมทรัพย์อยู่ดีครับ อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมครับก็จับตาดูกันต่อไปนะครับสถานการณ์การกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศจีนนั้น ก็จะส่งผลดีต่อตลาดด้วยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงราคาน้ำมันดิบ แต่ถ้าเกิดว่ามีแนวโน้มมาตรการกระตุ้นออกมาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงนั้นก็อาจจะโดนเทขายก็เป็นได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณครับ